สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะ เรามาเล่นเกมแมลงสาบนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้เขาบอกเขาไอ้นี่หมายถึงว่ามุมมองของแมลงสาบเนี่ยคืออะไร นั่นแหละ แต่เราจะขึ้น แบบถ้าเราเป็นแมลงสาบอะเราก็สามารถขึ้นไปนี่คนได้อะทุกคน โอ๊ยตาย ทำไมตายอ่ะ เราไปหาคนไม่ได้หรอ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูก่อนนะ เนี่ยเราจะขึ้นมาอยู่บนหัวคนนะ เขาไม่ให้อยู่บนหัวคนนะคะ อ๋อ เราต้องทำตาม quest อันนี้นะคะ แต่เราไปหาป๊อปคอร์นกัน เดินหาแถวๆนี้แหละ เผื่อมันจะมีนะทุกคน ทุกคนก็คือตกแล้วมันจะปีนขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ตรงนี้น่าจะไม่มี เดี๋ยวไปหาของตรงนั้นดูก่อน อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ คือมุมมองมันแบบไม่ใช่มุมมองของคนอะคือมันขึ้นแล้วคือแบบมันมองขึ้นข้างบนเลยอะคืออันนี้เราอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ โอ๊ยโอ๊ย ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะคะทุกคน มีคนหาเรา อะไรเนี่ย มีคนหาลอน ลี่ป๊อปเจอแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปหาฟุช เรากำลังจะไป หา ป๊อปคอร์นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลย ขึ้นไปก่อนนะ อันนี้เราขึ้นไปยาวๆเลย มันขึ้นยาวๆไม่ได้ ตรงนี้เป็นตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าไม่มีป๊อปคอร์นแน่นอน แต่เราจะไปดูตรงหน้าทีวีนะว่ามีป๊อปคอร์นหรือเปล่า นี่มีคนเจอป๊อปคอร์นแล้ว ไหนดูสิ เขา reset แล้วทุกคน ไปหาของกัน นี่ค่ะทุกคนเราเจอกล้วย แล้วก็ ลากมาเลย นี่ขึ้นไป โอ้ยขึ้นข้างบนไม่ได้ แล้วก็ลากกล้วยมาวางเลยนะคะ อุ้ยเพื่อเข้าไปตรงนั้นเหรอ ไหนดูสิ เรายังเข้าไปไม่ได้เลย ตรงนี้คืออะไรจะไปดูกัน เราเป็นแมลงสาบเราก็เดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเอาลูกอมไหมอ่ะ เราจะลากมาก่อน นี่ ไม่ใช่ ลูกอมมันไม่ใช่ นี่ไปเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ คือที่ต้องรู้ว่าเราต้องหาป๊อปคอร์นให้ได้ก่อน คือตอนนั้นยังไม่ได้หาป๊อปคอร์นเลย โอ้ยขนมคืออะไรอ่ะ โอ้ย ไม่ตก ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เจ้าของบ้านคือเขาเอาอะไรเนี่ย คือการเป็นแมลงสาบนี่ยากมากเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเจ้าของบ้านกันเนี่ย เจ้าของบ้าน คือเจ้าของบ้านเขาหลับตลอดเลยอะ เราตกใจนี้ตลอดเลยอะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเล่นอันนี้กัน ไปเล่นอะไรดีนะ ไปเล่น อะไรดีทุกคนคิดไม่ออกเลย ไปเล่นอันนี้กัน อันนี้น่ะ อันนี้เขาน่าจะหนีผู้ อันเนี้ยเราไปเอานกของเขามาใช่ไหม หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ภาพสวยมาก กดเล่นเลย นี่ทุกคน เราสามารถเป็นนกได้นะ ไม่รู้ว่าเราจะเป็นนกอะไรดีอ่ะ คือมันมีหลายนกมากทุกคน เราจะลองเป็นไอ เราเปลี่ยนถ้าเราเป็นไข่อ่ะ ไม่ได้สิ เราอยากเป็นอันเนี้ย อุ้ยน่ารักนะ เดี๋ยวเรามาดูดวงตากันเลย ดวงตาขอสี ดำนะคะ บักคืออะไรอ่ะ อ๋อ จมูก <laughs> คือเรียกว่าบักเลยเหรอ ตรงหัวนะคะ หัว ของน้องเป็นสีเทา เป็นสีประมาณนี้ดีกว่า หีบคืออะไร หีบคือตรงหน้าท้องอ่ะ ให้มันเป็นสี คืออยากให้มันเป็นสีม่วงๆทุกคน เราเป็นคนชอบสีม่วงอ่ะ ร่างกายแน่นอนว่าเราก็ต้องเป็นสีแบบนี้ คือให้สีอ่อนๆแบบชมพูชมพูเนี่ย ตรงปีกนะคะ เราจะให้เป็นสีขาวนะ ตรงขาน้องให้เป็นสีดำนะคะ ตรงหางน้องเนี่ย ไหนหาง ตรงหางหรือว่าตรงขนน้องเนี่ย เราจะให้มันเป็นสีอะไรดีทุกคน สีนี้ดีป่ะ หรือสีนี้ดี เราว่าสีนี้ดีสุดนะ เอาดีกว่า น้องชื่ออะไรดีนะ แต่เราจะให้น้องชื่อ บิงโกแล้วกัน กดเล่นเลยทุกคน นี่นะคะน้องบิงโกมาแล้ว เขาตัวกันเยอะมากเลยบิงโก บินยังไงเนี่ย คือดูน้องเดินดิ คือมันน่ารักมาก นี่นะคะตัวน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย ชื่อว่าบิงโกนะ น้องอยู่ในเนี้ยไฟเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า คือบินยังไงอะ บอกอะไรก็ได้บินไม่เป็นน่ะ ยาบินไม่เป็นน่ะพี่บินยังไงกัน โอ้ยนกว่ายน้ำ บ๊ายบายค่ะทุกคน